นะ
ซันนี่
มันก็เขียน
ซันนี่กวนป๊าป๊าป๊าได้ทำงานไหมลูก
จะไว้จะแกะให้เราหมา
ฮะ
เขียน
อ้อฉีดยามาแล้วอ้อนจริง
นะ
ฮะ
ต้องบอก
กวนป๊าจะได้นอนทำงานไหมล่ะลูกฮะ
ความศักดิ์สิทธิ์ของ
เอาลงก็ขึ้นนะเอาลงก็ขึ้น
เราตอนนี้ นางรำเรารำอาทิตย์ละสามรอบไอ้ห่ามึงอย่าบอกว่ารำวันละสามรอบไอ้สัตว์นำเห็นหรือเปล่าอาทิตย์ละสามรอบ
ซันนี่ป๊าจะทำงานลูก ป๊าจะทำงาน
นะ โอ้จันทร์พุธศุกร์มาอีกรอบละเที่ยวไอ้ห่านะจ้าที่จะเกิดตีห้าแต่งหน้าหา
วันนี้เข็มที่ 65 ป๊าโอ้โห ด่าหมอเป็นชุดเลย
ฝ่ายหน้าเยอะยังไม่ได้รำเลยหายสัตว์บ้าหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ย อ่อนอ่อนอ่อน
อ้อ ยังนั่งรอลูกค้ามาจ้างรำแต่งหน้าเยอะลูกค้ามา
อ่อนอ่อนป้าลูก
เติมแป้งอย่างเดียวหาเสียดายนะอาศัยเติมแป้งเอาหน้าหน้านี้
อ่อนป้า อ่อนป้าโอ้
นะ
ยมันไส้อะ
อ้อเติมแป้งก็รำสิจ้าอาศัยบทซื่อหน่อยคนบ้านๆใส่ชุด
มันไส้ มันไส้
ดูไทยหน่อยนะเออเป็นดูเป็นซื่อๆนะ
งานการไม่ต้องทำเลย
จวบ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 นั่นน่ะ
งานการไม่ต้องทำกันละ
ไม่ใช่วันละสามรอบอาทิตย์ละสามรอบที่ต่อไปจะเดือนละสามรอบหรือเปล่าป๋าก็งงอยู่
แองจี้ แองจี้ทำอะไรคะ
เอาลูกค่ะ
นะ เรื่องโชคลาภไม่ต้องห่วงไอ้ห่าจากมีเงินล้านตอนนี้หมดตัวไปแล้วมีให้เห็นเลยนี่
พี่ซันนี่ ซันนี่ทำอะไรคะ